สบายดีพี่น้องวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NongLat สายกินเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อสั้นวันดีเนาะเป็นมื้อวันคล้ายวันเกิดของน้องรัตพี่น้องก็สิได้จัดอยู่ อ่าห้องคือเก่าเนาะปีกายเฮาก็จัดอยู่ห้องเนาะ เครื่องดนตรีเฮาก็ อันนี้ลองลองเครื่องไว้ก่อนนะ ก็มีหลายคนมาเนาะเฮาบอกหลายคนอยู่เนาะ ก็ประมาณสิบปลายยี่สิบปลายคนนี่แหละเนาะ ว่าสิมีไผเนี่ยมา บอกแม่ไก่ อ่า พวกไอ้ขอไอ้เขียวสะปอกสะปูเช้าหน่อยคือเก่าได้หมู่เฮาเนาะ แล้วก็บาวซุก
โอ้สาวหน่อยก็สิมาเอาฮะ
มา
โอ้สิบ่เห็นหน้ากันเว้ย
เอาเอาเมื่อวานนี่หมู่ก็ไปนำกันเนาะ
งานเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องสบายด
เพิ่น มาก่อนหีมู่อีก
เจอขาดนี่สปอนเซอร์ที่เอรัตนี่ นี่คือสิได้
<laughs> สปอนเซอร์อีหยังอีกเดี๋ยวนี้เบิ่งใจเกิบเนี่ยอืม
นี่มีตัดบ่
เอ้าเก้าอันดิ
วันนั้นตัดออกครับ
มี ไปตัดออกหมู่ก็บ่ฮู้แล้วว่าเกิบแบน
แบนกับแบนเลยเจ้าก็ได้เนาะ
เออ อันนี้เราไปตลาดแต่ก็ได้ปลานิดมาหาโลป้ายเนาะหาโลกับพกโลพุ่นแหละ
จักหน่อยมาแต่นี่เดี๋ยวสิไปหาซื้อเค้กก็อยากกินเค้กยังเออล่ะ
อืม เค้กมะพร้าว
เค้กของฝากเนาะ
อืม
ผู้ใดนี่ก็สปอนเซอร์เด้อพี่น้องเกือบขาดเดี๋ยวโอ้ยสิไปแล่นนี่
เกิดวันนี้คือไม่คือไม่ปีกกัน
อายเขาต้องยึดว่าสิไปแล่นอยู่แคมของอย่าอายเขาคนหลาย พอดีเนาะมันมีอยู่บ่อนนี่เนาะพอดีแล่นออกกำลังกายเนาะ
เออ บางคนสิไปแดนแดนก่อนสิแดนนี่กินของหวานลงก่อนนะ
ลดน้ำหนักได้ส่วนนี่พี่น้องเอ้ยอ้วนหลาย
เออ แล้วตรงนั้นก็ยังกินคือเก่า
ไม่ดีต่อสุขภาพเอ้าเขาก็ให้ร่างกายแข็งแรงเนาะ
เออให้มันแบบ บ่อันนี้ขยายใหญ่กว่านี้ว่าซั่นซะ
อืม
เออ
พอดี
ไอ้เครื่องเฮาก็ได้มาไอ้เนาะ
ป้าสว่าง
บ่าวสู้เพิ่นมากับน้องอัน
คุณแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
จะใครมีวันเกิดบ่อยๆพี่น้องห้องพวกนี้จังสีสะอาด
เป็นหยัง
เอิ้งตีผู้เป็นเมียห้องเพิ่นได้เด้อเออ
<laughs> มื้อนี้ มื้อนี้ผัวข้อยเมียดเองนะฮะ เออมื้อนี้เมียบ่บอกเมียดเอง
วันเกิด ไอ้มือปกติจะเป็นเอียง รุ่มซุ้มสัวกันอยู่
เหี่ยก็เต็มอยู่บ่
อยากให้มีวันเกิดซุมื้อเนาะ
เออวันเกิดกันเนาะว่าแต่ยามบุญนี่นะ ศาสตร์ก็ซื้อใหม่อีกนี่นะ เท่าไหร่ได้ศาสตร์นี่นะ
แสนห้า
ซื้อ ซื้อกับของเวียดก็ว่าตัวของไทยหั่น
ตัวนี้ตัวนี้สองแสน
ฉันไปก่อนนะ
สองแสนเท่าไหร่วะ
ฉันจะไปวิ่ง
สองแสนสิบ
ตัวนั้นมันอยู่ได้โดนตัวนี้แป๊บเดียวมันก็ยุ่ยออก
เออมาอยู่ในรุ่นคือกันแล้วบ่เอาไปใช้
เอาจะปูบ่ถือเบื่อให้จะปูทางผืนมานี่เห็นมันเสามันมองอยู่
วันนี้ขอห้ากิโลเบาๆพอ
ทรงโมแล้วสิเปื่อนค่ะ
โอ้บ่ได้เอาอัน
ขี้ฝุ่น
ว่าเลยเด้
<laughs> งั้น
นอนเกลือ
งั้นอันเกลือกเอาเลย
เอาเกือบมากเลย
เอาว่าสารเป็นสีม่วงๆเนาะ วันนี้
เดี๋ยวมันนี้สิเป็น
บ่มีผู้สวยเลยนี่
อันนั้น
เด
ลูกมื้อเวลาเวลาสิเฮ็ดหยังมื้อ
เอ
อยู่ห้อง
๊ สิเฮ็ด เมนูอิหยังวะปลานึ่งหมักนาวแล้วก็ข้าวผัดยำ เอ็นหมึก
อืม
ใส่กะยอ แล้วก็อิหยังวะตำหุ่งทอดลูกชิ้นห้าอย่างโอ้ว่าสิเฮ็ดสองสามอย่าง <laughs> ปาไปตั้งห้าอย่าง
อะไรเนี่ยหาอย่างสิบ่
เอา อย่าเฮ็ดหลาย
สิบ่เฮ็ดตั้งแต่บัวแต่เว็ด
มันสิแล้วพุ่นแหล้ว
อืม
บัว
แน่เริ่มแล้ว
สี่ห้าทุ่มพุ่นแหล้วประมาณสิบโมงผมจักว่าสิแล้ว
อืม สาวน้อยว่าสิมาซอย
มันต้องมี อันนั้นอีก
บ่ทันมาอยู่ปะดิ
พุ่นแหล้วใกล้สิแล้วพุ่นแหล้ว
โทรมาสิ
ก็โทรหามัน
เนาะ
อืม
อู้ไปแล้ว
ไปนะสุกนี้นะ
<laughs> ตกหนึ่ง
ไปแล้วได้เด้อันนั้นข่อยเหี้ยเนาะมุข่อยเหี้ยเนาะ
เสียดายเด้อันนั้น
เสียดายเด้
นั่นเนี่ยอยู่อันนั้นพุ่นบ่
น่าจะว่าเสียดาย
เฮียนใส่ เหี้ยอยู่เหี้ย ข่อยเมาข่อยเมาแล้วมันรุดจากแขนข่อยอืม
อยู่เวียง มันบ่ได้เสียมันก็มันมา
โอ้ยสัวแท้ๆ
ของข่อยไปจีนหันเด้มาแต่จีน
แต่อันนั้นเด้มาแต่จีน
มูลค่าสามหมื่นสองพันบาท
กินจนเมา
เอฟซีซื้อให้
กลางคืนมาในผับบ่
วันนี้พับเออกลางคืนมาแต่ห่านเบียร์ห่านแคมปิ้งหานะแบบเป็นแคมปิ้ง
อ๋อเป็นคล้ายๆบ้า อืม
กินแต่ก็ย่างกับโรงแรมโรงแรมไกลๆหั้นนะ
ก็จะ
ไปหยอกเออหยอกกันเมื่อย่างเซ่ตำมันตำนี่แล้วเมาแห้ง
ย่างแล้วก็เต้น อืม
ตื่นเช้ามาเอามุ้งกูบ่เห็น
บ่ฮู้เมื่อตอนเช้าเนาะ
เอาเมื่อตอนเช้ามุ้ง
บ่ได้ไปถามบ่ในห้างเขา
แบตเบิดบ่มันเหียอยู่อยู่ข้าง
ยันว่ามันหล่นกัน
เออ
ทางข่อยเบิ่ง จี พี เอส มันมี จี พี เอส
เอาหาบ่ได้
แบตมันก็เบิดเนาะมันถึงเลย
เออมันแบตเบิดมันแม่งก็ขึ้นจุดสุดท้าย
มันก็สิขึ้นแต่จุดล่าสุด เออจุด
เออ
เออ
สุดท้าย
ก็ได้เสียเลย
หมู่เอาไปก็สิบ่สากค่ะ
เขาบ่สา
อ่ะ
เขาสาแบบสงสัยเขาล้างเครื่องยังเบิดนะ
หมู่สาวหมู่ก็ลากเอาเลย
เออ คือกันกับโทรศัพท์นี่แหละเนาะ
เออคือ
เออ
iPhone นี่แหละ
หากมันคือสิติดไอคาวเด้อ
เขาคือ
จะจะเข้าบ่สาสมมุติแบบคันเขาสาเขาว่า
มันขึ้นบ่
ข่อยเปิดโหมดล็อกตัวเองอะนะคันมันอันนี้มันมันล็อกเลยคันมันสา
อ่า เออ
เขาก็สิเอาเข้าห้างมันมีวิธีของเขาหั่นแหละ
หมู่ก็สิบ่ประกาศหา เนาะ
เออ
หรือว่าเขาบางคน
เทคโนโลยีเด้
บางคนเขาบ่จักเด้เขาเก็บว่าเขาว่าหมู่อิหยังเขาเก็บไปดินซื่อๆเออมันบ่เป็นตาแบบ
เออเด็กน้อยเนาะถึกเด็กน้อย ถึกไปใส่ไปใส่ซื่อๆเออ
หรูหราหมาเห่าหั้นนะเขาบ่มันบ่ได้เป็นกาแอปเปิลอิหยัง
ซ้ายก็ขี้กากแน่นะหมู่ก็เลยบ่เอา
เออ
<laughs> โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิโทรใส่ซาหน่อยก่อนแต่ก็สิไปเกี่ยมเครื่องเกี่ยมของเนาะล้างเครื่องของเฮาไว้ ถ้ามันแล้วเนาะถ้าไม่ไกลมาสิค่ำๆพุ่นแหละไม่ไกลก็สิเฮ็ดน้ำยำไว้กับข้าวผัด ไป
มันไปด่างซอย
เบิดซองเจ้านี่แหละไป <laughs> ทั้งหงายทั้งหนองก็ได้นี่นะ
น้องขอซื้อ
มาพี่น้องฮอดเวลา อันสมควรแล้วเนาะ เอื้อยน้องส่วนก็พากันล้างผักพี่น้องเอ้ย
สุดท้ายก็ได้น้องอันมาซอยพี่น้อง
อืมมันเป็นลูกมือ
ส่ำนี้หวา
จะน้อยว่าสิมาเอาท่านมาอยู่ยังขารถน้องไอ้ปูอยู่ เออก็บ่ว่ากันเนาะผู้ใดมาก่อนก็ซอยก่อนได้อเนาะ
มื้อนี้ก็ ซุมแซวแมวโพงพี่น้องเอ้ย
อืม
ประตูก็เปิดแล้วเนาะตอนนี้
ตู่เขา
เปิดเปิดเพลงไว้นำ เฮ็ดเวียกไปนำ
ตู่เขาเหรอ
ก็พอได้ฟังแม่นตั่วพอได้
เออไม่ได้บ้าง
ฟังกับเขา
ม่วน อืม
เออเนาะ
แม่น
เออ
เสียงตู้
เขาพูดแล้วว่าเขามีงานแต่เขาบ่มีตู่พี่
มีงาน แม่นเราบ่มีตู้แต่ว่าเขารู้ว่าเรามีงานเขาก็เลยเปิดให้
ตู่ฟังเพลง เออ
พากันล้างผักพี่น้องจัดเตรียมเนาะน้องรัฐเพิ่นก็สิเฮ็ด อิหยังหลายอย่างเลยพี่น้องทั้งปูทั้งปลาทั้งอ่า ลูกซอกลูกชิ้น
สีซอ
แล้วก็
ล้างไว้เนาะ
อิหยังนี่หลายหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ค่ำ
เฮ็ดจั่งซี้
ค่ำแลงแล้วแหละพี่น้องประมาณ ห้าโมงแล้วห้าหกโมงแล้วมั้ง ถือว่าค่ำแล้วแหละ
ประมาณ ห้าโมงกว่า
อืมพากันจัดผัก บ่าวโยเพิ่นก็ เฮ็ดสิเฮ็ดกินสู่คำแสงกินคำแสงยังบ่ทันได้กินข้าวพี่น้องมื้อมื้อ
อืม
เจ็บท้องบางอย่างนี่ได้กินข้าวโพดเข้าไปยังไคแหน่
เดี๋ยวเจ็บท้องขอเจ็บหัวนี่
เจ็บมาตั้งแต่อยู่อันนั้นพู้น
ทันได้นอน
เจ็บท้องมาตั้งแต่อยู่ตลาดไปตลาด
ตาหันเศร้าอีหลีแล้วบ่
กลับมา เช้าแล้ว
ไปเสียเงิน
เป็นหยัง เจ็บตา
เออ
ไปเสียเงินอิหยังก็ไปแล้วก็กินยามา มันก็เซา
กินอีหยังกินอันนั้นเทื่อเดียวอันนั้นเศร้าแล้ว
อ้าว มันสิเป็นอิหยัง
แต่ไปกินเบียร์
ก็เรา เอาอันนั้นเอาน้ำอุ่นมาชุบมันให้มันอันนั้นขี้ตามันละลายเดะขี้ตามันอุดตันอัน
ที่จริงมัน
รูน้ำตา
เราบอกว่าเอาอันนั้น มาซับให้แล้วก็เศร้าเนาะเท่ากับ
อืม
แบบว่าเอายาน่ะ เอาซับๆมือก็พอ
ก็ว่าเราสิจัดยาให้ก็เอาส่ำมื้อหนึ่งหรือสองมื้อก็ได้แต่เราเพิ่นว่า
เออ
เราเพิ่นจัดให้ห้ามื้อ
เราบ่ได้ยาติ
ก็เลยกินแต่คาบแลงคาบเดียวพี่น้อง
ของข้อยก็ยังเจ็ดมื้อ ยาสิบมื้อสิบสามมื้อก็แล้ว
อืม
ไปเนาะ
เออไปเก็บแล้วมันเป็น
กับแสงเจ็บตาในเมื่อก่อนเนาะเจ็บสามมื้อพี่น้องตาโป
อืมก็ได้
หาก็เซาเมื่อวาน
ไปอันนั้นไม่บ่
อ้าวให้ ช่องไอ้น้องส่วนล้างผักจัดแจงเนาะพี่น้องเนาะ
แป๊บเดียวแล้ว
จัดแจงสิเก็บเมี้ยนอิหยังแหน่หลายๆอย่างเติบปะ
ล้างแล้วเราก็สิไปซอยอยู่พุ่นเฮ็ดซอยกันเหมือนกันเนาะ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
เปิดคลิปแล้ววะ
คนงามอืมเปิดแล้ว
สบายดีพี่น้องบ้านบริถ่ายคลิปจิเบิดเดือนนะวะ
เออ
สบายดีเด้อจ้า
น
เล็ดพี่กเล็ดใจกันเด้อผู้ใดโสดก็มาเล็ดซอยเด้อ
นั่นว่าแม่มาสู้เจ้า
เด็ดผีเด็ดใจ
จะบ่เฮ็ดอิหยังนะหมู่เป็นเด็ดตีซอยแล้วแม่
เนาะซุกเนาะอึดใจนึงเลยเนาะ
อืม
บ่ได้ขอถ่ายคลิปเด้อ
อันเฮ็ดบ่เก่าโตแล้วเนาะ
อืม
งานข่อยที่แต่ยังไปตอนกินแล้ว
โอ
ว้ายกะว่าเขาเห็นจนเดี่ยวจนเมียนพร้อมล่างถ้วย
้
แม่นแต่บ่
พร้อม
เนี่ยคอยเป็นคนล้างได้
ข่อยเฮ็ด
ป้าซุกจะไปเบิ่งคลิปคืนเด้อ
เว้ย
อืมตาไหน
ก็ได้พี่น้อง นั่นเป็นหมา
นี่ซะหน่อยมาซอยเนาะกับซาปูนาปูใจพี่น้อง
ใช่มีแล้วมันกี่
เอ้ยใช่ว่ามีดจ้ะ
วันนั้น
เอ้ยนี่เด้นี่เด้
ลายลายเสือมันนี่เนาะ
หลายเพราะว่าปีไก่นั่นเฮ็ดหกโตบ่พอกันกิน
เราเคยบ่ได้อยู่แล้วข่อยว่าสิขึ้นมาหาจ้ะ
อืม
ไปอาบน้ำเดี๋ยวนะสวัสดีอาบน้ำ
ไอ้แซง บ่ได้ออกกำลังกายแม่มาแต่ไสอะนะ
ซื้อเอามาแต่ว่าคนเคยออกไปเทื่อนึง
จะเอามาแต่ไสดิจะถือมานำ
ฮะเออ
ถือมาแต่บ้าน อืม
เก่งเพียง
เอาลงของประจำ
น้ำหนักลง
เอาออกกำลังกายเอา
มึงจะโก้เลย
แปดสิบโล
ว่า
แยกเซอร์กูแปดสิบโลหน่อยเอ้ยนะทำสองหน่วยสิบโล
เดินกัน
ตาตาเคียงใหม่กว่านี้บ่าว
ก็บ่ได้จอยมันก็
ฮะ
เคียงใหญ่
ธรรมดา
เถียง
เคียงของ
หันอยู่นำอันน่ะ
หรือเปล่า
กูสิรอแล้วเนาะเนาะ
นำอันหะเออเดี๋ยวแล้วนะ
น้อยมึงว่าหันกูจ่อยกูสิรอวะ
ดอคือเก่าหั่นแหละ
รอแล้วเนาะ
อืมขี้โพมันหายเด้อเด้อ
นี่เบิ่งที่
มึงจอยลงแม่นบ่
อืม
จ้อยแต่ว่ากูได้มันจะหาลูก
จักมือลงออกกำลังกาย
หมดเลย
นี่ดิทางกับมือที่หก
เออลงเนาะ เออกูก็ว่าอยู่ว่าสิสังเกต
อืม
หน้าท้องมันลงมันก็คือแบบบ่หน้าท้องลงมันคือจอยไว้ได้ถ้าหน้า
แต่ว่าขันกินร้ายกับ
เออ
ท้องลง
แม่
มันอันนี้มันหนาดิ
เราไล่กันตามทางนี้เลย
เฮ็ดหยังกินแน่นี่
<laughs> มีตำบักหุ่งเดี๋ยวก็ ทอดลูกชิ้นปลาหนึ่งมักนาวข้าวผัดกับ ยำ
โอ้ได้อย่างอยู่เนาะ
เดี๋ยวอืม
ซ้ำ
เขาว่าจะหายมันขาดส่วนก็เลยเมื่อ
ซ้ำผูกแขน อันหน่อยหนึงได้นี่
เออ
แม่ขอสู
สำผูกแขนดองหน่อย
เขาหลินได้ว่าเดี๋ยวว่าเขาหลินยังบ่ทันเป็น
มันเอาลงอีกมันต้องเอ็นอันนั้นอีก
ลงบ่ได้มันเจ็บเกิน
ดังลงอีก เอาก็ให้แล้วมันก็แอบ
เออก็แอบเอา
อันนี้แต่ว่าข่อยเฮ็ดข่อยเอา
เอา
ลงเท่าละน้อย
แต่มันบ่ขึ้นเห็นบ่
มาแบบทั้งหลังทั้งเหลงเลย
โฟกัสต่างๆเนาะ ตั้งหนาเห็ดกินตั้งหนาเห็ดสางอะนะ
ไม่ค่อยเหลือเนาะ
พูด
อ้าว อ้าว
จะสั่งเลยเนาะ
โอ้ซับปูหน้ามันขึ้นนะจ๊ะมัน
เนี่ย บอกสมีอารมณ์
อ้าว
จะน้ำตาอะไรแต่สอยก็ขอบคุณค่ะ
เย้
โอ้ยผู้ไทย
ฮะ แล้วเป็นตาหักเนาะ
พูดไทย อ่ะเป็นตาเพลงแต่ว่า
ไอ้แซงอาบน้ำเพื่อนไอ้แซงคนจะอาบน้ำอู้เห็นแต่คุยไอ้แซงเนี่ย
อื
อ่านเบิร์ดเนาะอ่านเบิร์ดเนาะหอมใหญ่เนาะ
ม เอาไปแล้ว
เดี๋ยวลาดเดินเป็นปอบเห็นแต่คุยไอ้แซง ไอ้แซง มันเห็นป่ะ
จ้ะ
โอ้ใหญ่เติบเนาะ
เดี๋ยวไปนั่งซองดอกอีดีดอเถอะ
เอ้าซองยังได้เนี่ยไปก็เห็น
อืม
โอ้ยแสบตา
ใหญ่เติบเนาะว่าแซงเนาะ จะยิ้มด่า
อ่าอีกตอน
เฮ็ดละหลาก ว่าไลายพี่นะไปมาซอยอันนั้นไอ้ปู่หั่นผักพี่นะ มีเท่ากับ
เฮ็ดแล้วนะโอ้ยน้อยเดียวนะเจ้าน้อยข้อยสิอาบน้ำแล้วออกไปซื้อเค้ก
น้อยเดียวเนาะ โยสิว่าน้อยเดียวเนาะ
หน่อยแหละ
ซื้อเค้กมาให้เป่าเนาะ
อืม เอาสองปอนด์เด้อเด้อ
เอาเลย
เอาใหญ่ๆเด้อสุกเด้อ
วิตูน เปียกวิผู้สายเนาะ
นะเอาสำนี่แหละ
อืม
ข่อยบ่ได้กินเนาะ
เย้ เดือดหืนวะมาเดี๋ยวมาได้เพิ่นสิกิน มันแซ่บเนาะ ของอันนี้อยู่ตลาดก็แพงขึ้นเนาะ
เนี่ยของแพงเด้อ
อืม
ที่จะแพงใช่ไหม
มักนาวอันนี้เคยซื้อโลสามพันอันนี้ โลสามสิบห้าเด้ เฮ้ย เออโอเคจังน้อยเข้าไป <laughs> โอ้มี
แต่
เซเว่นที่
แว่นตาเนาะมีแต่แว่นดำมันเด้
ก็เดี๋ยวเนาะ
อ้าวบ่
ร้านไหนต้องมวยใหญ่
ใส่เป็นน้ำใส่สูตรเด้อ
เพิ่นว่าสิซอยบ่ซอยบ่ได้ซะ
ใส่ยากบ่
แต่หัน
เออ
อันนั้นเขาก็บ่ได้หลายที่เฮ็ดอันนั้น
ชอบเบิ่ง บ่มันเป็นหุ้มเด้ของเนี่ย
เฮ็ดสองถุงหน่อย
เออใส่หอมลายมันอาจฉุน
แหละ
อืม
โอ้แสบตา
น้ำกำลังแข้งแล้วส่องเบิ่ง
แม่น
ตาขอหายได้
หายแล้วสุกอยู่เอาในหายเลยค่ะ
ก็อันนั้นดียังบ่ได้พักสู้เฮ็ดใส่อันนั้น
ใส่ปลาหนึ่งมึงหน้าดีห้องขืน
ตอนนี้มันสุกแล้วแต่ว่าน้อง
อืมมันสุกแล้วอันเนี้ย
ก็สวยอี
เด้ใช้หับได้อะ
ซอยใส่เลย
หรือว่าไปอาบของนั้น
ปกติเราต้องทานแบบนี้เนาะ เพื่อปกติหั่นใส่ย่ำก่อน
หั่นเด้
มันไปอาบของไอ้ถึงหรือว่าจะเปิดละ
เออ
ปกติเป็นพักย่ำไปก่อน
จะเปิดแล้วบ่
อืมจ้ะ
เป็นสิบอก
ยังจักเดือนของของเดือน
เอออะไรเออเบิดได้เด้
จบแล้ว
เดือนสุดท้ายบ่นี่
อืมบ่เดือนนี้จ่ายอีก มันเบิดแต่เดือนก่อนพู้น
เจ้าสิอยู่ต่อบ่หรือหยัง
สิย้ายแหล้วมันแพงโพดนะ มัน
ย่าไอ้เมียเฮ็ดหยังทูเฮ็ดหยังนี่ สิย้าย
เออกินมื้อแลงมันก็เปื้อนขึ้นดอกนี่
เนี่ยรู้ใส่ทำไง
กินมื้อแรกต้องล้างเด้อ
เออ
มันจะขี้มันจะเหี่ยวเหี่ยว
บ้านเปื้อนเด้อ
เขาก็ให้รู้คือเก่าไอ้แสงเอ้ย
สูง
เขาสิปรับเรานั่นเด้อ
บ่เกี่ยวหรอก บ่เกี่ยวเขาหนีเลยเด้
นี่เงินค่ามัดจำก็ยังอยู่นำโมแสนหนึ่ง เออแสนหนึ่งก็จ่ายเพิ่มอีกแปดแสนนะ เพราะว่าค่าห้องเก้าแสน
โหเราขึ้นแพงโพดบ่ดิ
อืม
อันเฮ็ดกันโพดอีหลี
ถ้าก็ขึ้นเดือนหนึ่งพาขึ้นอีกสองแสนตายบ่
เขาขึ้นอีกแล้ว
คันขึ้นใจ
คันจะเบิ่งคลิปอันนี้เห็นใจกันแหน่เด้อเนาะอืม
จ่ายแต่ละเดือนหั้นยังว่าไคอันนี้จ่ายหกเดือนหั้นติ บ่ได้
สามเดือนก็โอเคนะ
เออสามสามเดือนก็ยังไค
บ่คันทองเด้อคันจะเบิ่งคลิปนี่หยุดผ่อนให้
อันนี้
แหน่
เขาสิพาเขาหนีหมดล่ะ
เออมันบ่มีบ่อนไปนะหาเงินหาคำก็บ่ทัน
แต่เงินเดือนพนักงานส่ำว่าล้านปลายนี่
ตายโลด เออ
บ่มีหยังกินเด้อบัดนี้
เงินเดือนมีแต่ล้านหนึ่ง
เฮ็ดเป็นสมัยปลาย
มันมีหาอันนั้นนำได้ไหม
โอ๊ย สมัยมันสาวเห็นย่ำท่าเดียว
อืม เปิดเอา มันมีคือมันมีเครื่องปั่นแบบดึงมืออยู่นะ
เออแบบมันก็สมา
เดี๋ยวสิหาเบิ่งจักมันอยู่ไสเด้อนะ โอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็สิได้อำลาพาจากเนาะพ้อกันคลิปหน้าซะ
ล่าลง
ลาแล้วเนาะ
ถ่ายสาวหน่อยจะไล่เลย
เออ นี่โอ้
ฝากไปติดตามอย่าฝ่าลืมกันเด้อพี่น้องซะหน่อย
เออ
บ่ทันได้ถ่ายคลิปเทื่อพุ่นแหละโอเค
เพิ่นก็ถ่ายคือเก่าเด้อพี่น้อง
เอ อถ่ายคลิปก็สาวหน่อยก็
อันนั้น
เจ้าถ่ายแล้วพ่อเลยซุกเจ้าได้ร้ายแล้ว
ดราม่าอีกก็
อันนั้นพี่น้องวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสองนี่แหละ
สวม
สวย
สาวน้อยสิขึ้นมาหาดิตะเนาะ
อืม
สิตั้งสิถ่ายคลิปหั้นนะ
อืม
สิลุยเดี๋ยววันนี้เพราะว่า
ยังเป็นหมู่กันคือเก่าแหละพี่น้องดินคือเก่าเนาะ
แม่
ให้
น้อง
ฮักแพงกัน
น้องมันไปน้ำ
ซึ่งวะ
คือเก่าจ้า
เอื่อยเราหายเอื่อยเราเขินเนาะ
จะ เออจะซึ่ง
หักจังใด
ไพ่หักหัวแตกมึงสู
ใช่
โสดโอ๊ยสมัยเด้
เพิ่นว่าหักแพงกันทุกเก่าจักไผเคยหักเพิ่น
เว้ย
เบา
แรง
ทำไม
เจ็บอีดีบอกกันนี้
มาก
ไผเคยหักเพิ่นพี่น้อง
โอเค พี่น้องฝากคือเก่าหันได้ฮักแพงกันคือ
เนาะอีโต
เจ้าอย่าสำคัญตัวเอง
เก่าเนาะเบิ่งคลิปเบิ่งอีหยังกันคือเก่าหันแหละพี่น้องเอ้ย
เก่าหันแหละไปมาหาสู่กันคือเก่า
อืม ได้แหละ
ฝากติดตามคือเก่าพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อ
อืมฝากเพิ่นได้คิดมาแบบนี้แล้วก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปพี่น้องอืม
หักแพงคือเก่าแต่ก็บ่คือเก่าเนาะ
จะหน่อยกับ
แม่นแต่ว่า
ตื่นขาซอยใส่นั่น
อืม
จักจังไดเนาะ
แม่นบ่บ่หน่อย
ฮะ
ฮักแพงคือเก่าแต่ก็บ่คือเก่าเนาะ
เย้
แม่นจ้ะ
ปล่อยมันเป็นเรื่องอนาคตซะ
เออนั่นแหละเนาะ
อืม
อืมแต่มันมันคู่กันอีหลีก็สิหวนมาหากันคือเก่าหั่นแหละ
แม่น
โอ้ย
เฮ็ดจังไดชีวิต
เมื่อยนี่เว้ย
เนาะ
เฮ็ดจังได๋ซะ
คือบ่ สำบายคือตอนกินเนาะ
จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
มีสังคมจะอิสระมีหมอ
บ่มีแม่
เฮ็ดคือหมูบังคับนี่
จังว่าลืมบอกเหยามา
เฮ็ดคือมีคนบังคับจังนั้น